อาจารย์คุณราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ท่านอัญชรีกันมาพิจิตรท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร กับผม นายชาคริตจุมจันทร์ นายอำเภอดอนตาล ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีงานครบรอบ หกสิบ ปีดอนตาลบ้านเฮา เพื่อขับเคลื่อนเป็นเมืองดอนตาลน่าอยู่ผู้คนน่ารักในวันนี้ ในการจัดงานดังกล่าว มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานสนามกีฬาอำเภอดอนตาล โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อรำลึกถึงประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของอำเภอดอนตาล ให้เกิดแนวคิด การเหลียวหลังแลหน้า ด้านการพัฒนาพื้นที่ ซึ่งในอดีตอำเภอดอนตาล เป็นพื้นที่แห่งประวัติศาสตร์ของการต่อสู้ทางความคิด สอง เพื่อรักษาขนบธรรมเนียม ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นของอำเภอดอนตาล ให้คงอยู่สืบไป สาม เพื่อส่งเสริมการค้าขายในพื้นที่ การค้าชายแดน สร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจ โดยเน้นการเพิ่มมูลค่าในภาคการเกษตร สี่ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวระดับท้องถิ่น และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในพื้นที่ โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ภาคองค์กรปกครองท้องถิ่น ท้องที่ และพี่น้องประชาชน ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดงาน ครบรอบ หกสิบ ดอนตาลบ้านเฮา เพื่อขับเคลื่อนเป็นเมืองดอนตาลน่าอยู่ผู้คนนะน่ารักณบัดนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่าน ผมรู้สึก มีความยินดีแล้วก็ มีความประทับใจอย่างยิ่งนะครับที่พวกเราได้แสดงถึงน้ำใจไมตรีในการที่จะต้อนรับตัวกับผมเองและ ส่วนราชการที่เป็นแขกมาจากจังหวัดในครั้งนี้ต้องขอแสดงความขอบคุณแล้วก็ขอชื่นชมสำหรับ การเตรียมงานไว้ณโอกาสนี้ เมืองดอนตาลน่าอยู่ผู้คนน่ารักณบัดนี้ครับ
ห้า สี่ สาม สอง
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ครับขอขอบพระคุณ
กราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราช
นะครับ นี้มีทั้งหมด สามสิบ ท่านนะครับ ลำดับแรกเป็นประเภทด้านการศึกษา ซึ่งมีท่านที่ได้รับเกียรติคุณนะครับ มอบให้ในวันนี้
สาวงามลำโขงเอ่ยริน สุขใจเกินใครทั่วถิ่น พื้นดินดอนตาลบ้านเฮา เชื้อชนคนเก่า คำเว้าได้ยินกินใจ เขื่อนริมโขงคำลงเพลินตา อุทยานแห่งสมเด็จย่า ศรัทธาไม่เคยเสื่อมคลาย เจิมหัวใจให้เข้มแข็ง สร้างแต่งสายใยสัมพันธ์ กลองโบราณล้ำค่า
วัดเดินชัยเลยล่วงไปทุ่งสะดอกบัว มาเที่ยวและพักผ่อนมาหลายบ้านคุณเพลินเพลินริมฝั่งโขงงามเหลือเกินนั้นสุดแสน สบายใจ
ดอนตาลเอ้ย ตาอ่อนดี ตาอ่อนแท้นอตาอ่อนแท้นอตาอ่อนแท้นอละตาอ่อนแท้นอ ดอนตาลเอ้ยตาอ่อนดีตาอ่อนล้นตาอ่อนใจ
เสียงลำลอยริมโขงคือเชื่อมโยงคนดอนตาลคำพญา